ยิ้มหน้าเลยเหรอเราอ่ะ ฮะยิ้มหน้าเลยเหรอ ยิ้มหน้าเลยเหรอ ยิ้มหน้าเลยนะ ยิ้มหน้าเลยเหรอ อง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  ององ ององก่อน ององ ทำตาหยีอีอีอี ขี้ตา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วต้องเช็ดหน้าเช็ดตา หนูนั่งก่อน นั่งดีๆนั่งลง เดี๋ยวผมจะเช็ดตาให้มา นั่งลง เออโอเค มา มา เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเช็ดเดี๋ยวเช็ดขี้ตา เช็ดเช็ดขี้ตาเช็ดหน้าเช็ดตามา เนี่ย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 ขี้ตาเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขี้ตา อยู่เฉยๆให้บูมเช็ดหน้าให้กันมา มาอ่ะ ไม่อยู่เฉยๆให้บูมเช็ดหน้ากันไปนอนปะ อะไร นอนลงมา กระเท้า พี่ดูออกไปเดินมานะ อะไร ไหนขี้ตาขอดูขี้ตากัน ยิ้มให้แม่แม่ก่อนสวัสดีค่ะแม่ ยิ้ม <laughs> ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มไหนยิ้มยิ้มเห็นฟันให้แม่สิ สวัสดีค่ะ ยิ้มเห็นฟันให้แม่แม่ดิ ยิ้มเห็นฟันให้แม่ดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อท้านะคะ Morning นะคะแม่แม่ วันนี้ท้าจะไปงานอีเวนต์นะคะช่วยเพื่อนๆเหมือนกันค่ะที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ เอ่อท้าขึ้นเวทีบ่ายสองบ่ายสองตรงนะคะ สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะคะเดี๋ยวท้าจะยิ้มให้ดูนะคะแม่ นี่นะคะใครอยากมาเจอท้านะคะเจอได้ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะวันนี้นะคะ ใช่ไหมคะแม่บูม
ใช่แล้วนะคะ ก็คือว่าเจอกันได้นะครับเซ็นทรัลอีวิวบ่ายสองนะฮะ
เจอกันได้นะคะแม่แม่ เดี๋ยวท้าจะรอนะคะที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ ก่อนจะนอนท้าจะวนสามรอบค่ะ แล้วก็จะนอนลงไปนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยสนโลกค่ะ อาการอาการมันเป็นยังไงคะเช้านี้ค่ะ อืม อืม อืมอาการเช้านี้นะคะแม่แม่คืออากาศดีมากค่ะชาก็รู้สึกว่าเออ เออหูตั้งค่ะอยากอยากนั่งสวยๆอะค่ะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมานั่งพักผ่อนค่ะ อืม อุ๊ยใครสตาร์ทรถอะเออ อุ๊ยหูฉันตั้งแล้วอะ เฮ้ยอากาศดีมากเลยนะคะแม่ บูมคะ อย่าลืมรดน้ำต้นไม้นะคะ
อุ้ยขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ อุ้ยดูสิ ถ้าบอกว่าอย่าลืมรดน้ำต้นไม้